ยังคิดว่าชีวิตถ้ามันยากผิดแล้วชีวิตต้องไม่ยากนะถ้ายากผิดแล้วคุณมีเวลาเหลือคุณสามารถช่วยคนอื่นได้ไม่มีชีวิตไหนผิดถูกอยู่ที่คุณทำยากหรือง่าย
ต้องไม่ยาก ป้าเคยบอกว่ามาอยู่ที่เนี่ยมันเป็น peace of mind อ่ะป้าอธิบาย
คืออย่างนี้นิยามจริงๆก็คือ มันอยู่กับเราแล้วมันสงบพอตื่นเช้ามาเราจะขอบคุณธรรมชาติน่ะ ก่อนนอนก็ให้สังวรว่าอาจจะไม่ตื่นพรุ่งนี้คือเนื่องจากคนเลี้ยงแมวเนาะตื่นเช้ามามันวุ่นวายกับหมาแมวไงเพราะงั้นตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะกอดหมากอดแมวอ่ะสุขใจแล้วก็เช้ามากวาดบ้านทำสิ่งที่ต้องทำหมดวันพอตอนเย็นลงก็คือกอดหมากอดแมวก่อนนอนแล้วก็ขอโทษทุกอย่างอะไรเงี้ย เผื่อว่าไม่ตื่นอย่างเข้าพรรษาเนี่ยนกเงือกจะมาถ้าเราได้ยินเสียงนกเงือกเรารู้แล้วว่าพายุจะมา อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะที่นุชมานกเงือกมาเรารู้เลยพายุก็มาทันทีเลยฮะจะมีหลายคนมาฮะชอบถามมีเสือไหม มีอะไรบอกโอ้ใหญ่ๆอย่างนั้นไม่มีมานานแล้ว สิ่งที่ต้องกลัวคือไม่พวกไม่มีขาต่างหากงูตัวเล็กตัวน้อยไม่ต้องกัด คุณแค่ตกใจก็คือวิ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ฮะแล้วไม่ต้องเล็กกว่านั้นอีกคือแมงป่องแดงนี่เจอแมงป่องกัดประจำแดงเจอเพื่อนฝูงนะที่ปวดร้าวกว่า5
อืม
สอมากเพราะว่าของเยอะในทีมงานเนาะ
สอบคืออะไรนะ
5 สอ
ห้าสอสอสะอาดสะสางมันเป็นหลักของพวก
ฮะ
เออเออ
องค์กร
ฮะ
หลักห้าสอ
หน่วยงานจะต้องมีห้าสอ
แต่เวลาในองค์กรเนี่ยเวลาเราเจอเพื่อนในองค์กรเนี่ยมันจะปวดหัวมากเวลามีคนมาตรวจ5 สอเพราะว่าของมันเยอะมากมันไปซุกกิ้งตรงไหนดี แต่5 สอที่เนี่ยมันเราทำด้วยความสมัครใจคือมันเป็นไปเองเช่นเราใส่รองเท้าบูท เมื่อเวลาเรากลับมาเราต้องเอา บูทเอาเกือกคว่ำอะฮะให้ตัวปลายลงไอตัวรองเท้าอะมันคว่ำลงเพื่อไม่ให้ตัวไหลคลาน
อ่า
ทำเข้าไป
เข้าไป
งูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทุกอย่างเราก็ต้องคว่ำครับแล้วก็ต้องมีไม้สำหรับให้มันคว่ำอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราใช้ของจอบเสียมทุกอย่างเราต้องเก็บเข้าที่เรานึกถึงว่าเราลืมมันไกลด้ามหนึ่งตามเนี้ยเราจะไปหาตรงไหนหาไม่เจอนะมันเวิร์กว้างมากนึกไม่ออกด้วยแก่ด้วยดังนั้นทุกอย่างเราทำเก็บเข้าที่ดังนั้นเวลาเพื่อนมาจะดูเหมือนคนประสาทน่ะเดินไปวางอะไรไม่ได้เลยเหรอวะวางก็เก็บป่าไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวจะหาไม่เจอ
วางไม่ หาไม่เจอ
อีกอันหนึ่งก็คือพี่แดงมาเจอว่าตัวเองเป็นเบาหวานตอนอายุเยอะแล้วดูแลตัวเองยังไงเบาหวานบ้านทุ่งของป้าเนี่ย
อ๋อที่จริงเรื่องเบาหวานไม่ได้ทำให้แดงเปลี่ยนชีวิตเรื่องการกินนะ
อ่า
มีวันหนึ่งแดงไปอีสานนะฮะเสร็จแล้วนั่งคุยกับชาวบ้านนะแล้วมันมีคนเขายิงกระรอกแล้ว มันขึ้นไปตายขึ้นไปให้นมลูกก่อนตายอ่ะ ตกลงมาตายแล้วปีนขึ้นไปดูมันขึ้นไปให้นมลูกแดง
อืม
ไม่เอ้ยถ้าจะมีจุดเปลี่ยนนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ว่ามนุษย์ที่เป็นห่วงโซ่สูงสุดแล้วในการที่แบบเอาเปรียบทุกอย่างอยากจะกินเลี้ยงน้ำ
อืม
ใช้มากไม่ได้ถ้าเราอยู่กรุงเทพอากาศหายใจไม่ได้แต่เราดื่มน้ำได้แต่ถ้าอยู่ในป่าอากาศหายใจแต่น้ำดื่มไม่ได้เราลองคิดตามฮะน้ำที่ไหลมามันผ่านทุกอย่างมาเลยฮะพืชที่มีพิษหินปูนมีหลายอย่างแล้วมันไหลมามันก็หมักหรือแม้แต่มันอยู่ในนี้ในถังในบ่อมันก็หมักฮะแม้เราทำสะอาดแค่ไหนมันก็หมักมันไม่เหมือนการกรองเพราะงั้นน้ำเนี่ย
น้ำดื่มไม่ได้ อืม อืม นี่ มึง
ดื่มไม่ได้ยกเว้นน้ำฝน
กรูเหรอ
แต่ถึงเป็นน้ำฝนใช่ไหมคะหลังคาเราก็ไม่สะอาด
อืม
มันมีหลายอย่างที่มันผ่านฝุ่นผ่านอะไรมาดังนั้น
อืม
มันก็ไม่เหมาะดื่มอ่ะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ดื่มน้ำแต่แรกๆดื่มน้ำฝนแน่นอน
มันก่อนนะก่อนที่จะมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเคยใช้ชีวิตอย่างนี้ที่อื่นมาก่อนไหม
คือทั้งชีวิตยังเป็นคนเดินทาง เนื่องจากเราทำงานเป็นนักข่าวด้วยใช่ไหมตอนช่วงแรกๆแล้วก็ทำงานชุมชน
มีประสบการณ์มา
เราจินตนาการว่ามันไม่ยากแต่พอเรามาอยู่แล้วมีหลายอย่างที่เราต้องพยายามปรับมาเช่น
อ๋อ
ตอนเราเดินมาอยู่แรกๆ3 ปีแรกเนี่ยพอหญ้ายาวเราก็ต้องตัดหญ้าเองเราก็ต้องสะพายเครื่องตัดหญ้าตัดเองมันสวยไม่สวยไม่เป็นไรแต่ต้องทำเองของทุกอย่างแม้กระทั่งแตงโมเนี่ยก็ยังปลูกกินเองเลยแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อแตงโมที่เราซื้อนี่มันใส่ปุ๋ยนะเพราะเราปลูกกินเองนี่มันรสชาติแตงกวาชัดๆเลยอะ
อืม อืม มันจะปลุกไม่ดีหรือเปล่าก็จะบอกว่าไปพูดเขาซะเสีย
แล้วก็ดินบริเวณเนี้ยมันเป็นดินที่ไม่มีแร่ธาตุมานานเพราะว่ามันเป็นไร่สับปะรดทั้งหมดเลยฮะ
เออมันก็ต้องดูว่าพื้นที่แถวเนี้ยปลูกอะไรถึงงามไงถึงอร่อย
ยังคิดว่าชีวิตถ้ามันยากผิดละชีวิตต้องไม่ยากนะถ้ายาก
ต้องไม่ยาก
จริงๆ
ผิดละ
จริงๆเรื่องที่เล่าก็เหมือนกับเรื่องที่พูดนะว่าชีวิตต้องวางแผน
อืม
นะ
คืออันดับแรกนะต้องนิสัยก่อนแดงเป็น
เกิดจากการเรียนรู้
อืม
คนไม่ทะเยอทะยาน
มา
ดังนั้นเนี่ยปลายทางของแดงเนี่ยแดงไม่เคยคิดว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่ปลายทางของแดงคือสงบ
สมถะ
สบายใจอย่างเงี้ยฮะนิยามนี่ไม่ได้แปลว่ามันต้องทั้งชีวิตนะ
อืม
เป็นช่วงที่คุณแบบรู้ตนน่ะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าปลายทางนั้นคุณต้องวางไว้มันไม่ใกล้คุณอาจจะเห็นมันลิบๆแต่คุณรู้ว่ามันมีอยู่แต่จุดหมายเนี่ยมันแวะได้เรื่อยๆไงอยู่ที่ว่าคุณรู้ว่าปลายทางของคุณเนี่ยมัน
วางไว้ยังไง
วางไว้ยังไง